เรื่องโด่งดังในโซเชียลมีเดียครับ หลายคนไต่ถามนะครับเรื่องของการผ่านเรื่องของแอลกอฮอล์ซึ่งวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับคณะรัฐมนตรีมีอนุมัติมติอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติครับควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่ของกระทรวงสาธารณสุขครับ สาระกฎหมายฉบับใหม่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่เกี่ยวกับการร่างพระราชบัญญัติหรือว่าพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กำหนดการแก้ไขคำนิยามทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการสื่อสารการตลาด เพิ่มเติมคำนิยามผู้มีปัญหาจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้มีความชัดเจน ครอบคลุมการบำบัดรักษาในกลุ่มบุคคลมากยิ่งขึ้น ประกอบด้วย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หมายความรวมถึงวัตถุทั้งหลายหรือของผสมที่มีแอลกอฮอล์ซึ่งสามารถดื่มกินได้เช่นเดียวกับน้ำสุราหรือซึ่งดื่มกันไม่ได้แต่เมื่อได้ผสมกับน้ำหรือของเหลวอย่างอื่นแล้วสามารถดื่มกินได้เช่นเดียวกับน้ำสุราแต่ไม่รวมถึงเครื่องดื่มที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ดีกรี ไม่รวมถึงยาผลิตภัณฑ์สมุนไพรวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทยาเสพติดให้โทษตามกฎหมาย การสื่อสารการตลาดครับหมายความว่าการกระทำใดๆในรูปแบบต่างๆที่มีวัตถุประสงค์เพื่อขายสินค้าบริการหรือภาพลักษณ์โดยการประชาสัมพันธ์การเผยแพร่ข่าวสารการส่งเสริมการขายการแสดงสินค้าการจัดหรือสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมพิเศษและการตลาดแบบตรงครับ
ผู้มีปัญหาจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หมายความว่าบุคคลที่มีรูปแบบการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพทางร่างกาย จิตใจหรือสังคม หรือเป็นอุปสรรคต่อการทำหน้าที่ในชีวิตประจำวัน ซึ่งควรได้รับการบำบัดรักษาหรือฟื้นฟูสภาพ คุมการโฆษณาเพิ่มหมวดว่าด้วยการโฆษณา โดยมีบทบัญญัติเรื่องการห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การประชาสัมพันธ์ใดๆ โดยผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขที่รัฐมนตรีกำหนดครับ ห้ามแสดงชื่อหรือเครื่องหมายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจ และห้ามโฆษณาผลิตภัณฑ์ หรือสิ่งอื่นใดที่อาจทำให้เข้าใจว่าหมายถึงการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บทลงโทษตามกฎหมายเริ่มตั้งแต่ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และจากต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ เป็นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เมื่อได้ข้อสรุปแล้วจึงเสนอเข้ามาให้ที่ประชุมครม.พิจารณาภายใน หนึ่ง สัปดาห์ และเมื่อครม.เห็นชอบรายละเอียดของกฎหมายทั้งหมดอีกครั้งแล้ว ก็ส่งให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา เพื่อนำไปประมวลก่อนส่งไปรัฐสภา เพื่อพิจารณาตามขั้นตอนต่อไปครับ